เขาบอกว่าคนเล่นปีกหรือหลังเกาหลังยากจริงไหมครับ สวัสดีครับบากูเดียวพกพาวันนี้ผมมินบาระยองนะครับ จะมาตอบคำถามให้น้องคนนี้เขานะ เขาถามว่าคนเล่นปีกกับหลังเนี่ยเกาหลังยากจริงไหม ก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาทดสอบตารางฝึกหลังของผมเลยสามท่า ฝึกเสร็จเดี๋ยวผมจะทดสอบไปดูว่ามันเกาหลังยากจริงหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมเองนะผมว่ามันอยู่ที่ความยืดหยุ่นของของไหล่ของแขนเรามากกว่ามันไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับหลังเท่าไหร่แต่ตอนฝึกมันตึงไง พอมันตึงอ่ะมันตึงพวกกล้ามเนื้อมันตึงพวกเส้น ช่วงหลังช่วงแขนอะไรแบบเนี้ยมันก็เกาหลังยากแต่ผมเกาให้ดูก่อนเลย อันนี้เกาแบบ อ่าไม่ปกติ ปกติผมไม่ได้เกาเงี้ยนะแต่ว่าถ้าถ้างัดขึ้นไปเงี้ยผมสามารถเกาได้อยู่แล้วเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย แต่นี่แบบนี้จะตึงตึงแขนช่วงนี้ตึงชิบหายเนี่ยเกาไม่ได้ แต่เวลาปกตินะผมจะเอามือกดไปเงี้ย แล้วก็เกาหลังถ้าเกาจากด้านบนนะ ประมาณนี้แหละที่เดี๋ยวว่าฝึกท่าหลังกัน อันนี้ก็เป็นตารางของผมเองเลยนะเดี๋ยวทำให้ดูท่าละสิบครั้งคนเอาไปฝึกตามได้เลยนะแล้วเดี๋ยวมาเทสเกาหลังอีกทีว่ามันจะตึงกว่าเดิมไหม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าแรก จบไป ต่อไปเป็นท่าที่สอง ลองไปฝึกดูแอนอกก็หน่อยท่านี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ โอ้ ต่อไปเป็นท่าที่สามเดี๋ยวเรามาฝึกทดสอบ ทดสอบเกาหลังเลย ท่าที่สามขาแตะพื้น หนึ่ง สอง เอ้ย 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 มาเรามาดู นี่ตึงทั้งหลังทั้งแขนทั้งไหล่ตึงหมดแล้วตอนนี้ เกาแบบ เออ ตึงแขน เป็นไงทุกคน ข้างขวานี่ไปไม่ได้เลยนะ ทีนี้ทำแบบกดแขนมา <laughs> ก็ประมาณนี้ เราว่าไงก็ว่างั้นนะ
คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถาม street workout เพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึกกดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่เดี่ยวพกพาขอบคุณครับ